ผมอิงจากรัฐธรรมนูญ หกสิบ เป็นหลักก่อนละกัน ผมคิดว่าไอ้ตัวรัฐธรรมนูญ หกสิบ เนี่ยมันมีปัญหาสองเรื่อง หนึ่งก็คือว่าทำให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนอ่อนแอ มันเปลี่ยนหน้าที่สิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของรัฐนะครับ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ผู้ร่างรัฐธรรมนูญพยายามจะบอกว่านี่เป็นนวัตกรรมใหม่เพื่อคุ้มครองประชาชนว่าเฮ้ยตอนนี้เราบังคับให้เป็นหน้าที่ของรัฐ แต่จริงๆการเปลี่ยนถ้อยคำเนี่ยมันทำให้ประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจสิทธิเสรีภาพเนี่ย ต้องยกอำนาจนี้ให้รัฐเป็นคนตีความแทนว่าอะไรคือสิทธิเสรีภาพของประชาชน อันนี้คือนัยยะที่มันเปลี่ยนไปของการเปลี่ยนจากสิทธิเสรีภาพประชาชนให้เป็นหน้าที่ของรัฐ อันที่สองเนี่ยก็คือว่ามันเปลี่ยนจากการสร้างรัฐสวัสดิการทั่วหน้า ซึ่งเคยวางไว้ในปี สี่สิบ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือเรื่องของระบบสาธารณสุข ที่พยายามจะบอกว่าทุกคนมีสิทธิโดยเสมอกันในการรับบริการสาธารณสุข ซึ่งแปลว่ามันเป็นรัฐสวัสดิการแบบทั่วหน้า หกสิบ เนี่ยเอาคำว่าทั่วหน้าออกไปเออแล้วก็พยายามจะสอดแทรกว่าการจัดสวัสดิการของไทยเนี่ยจะต้องสงเคราะห์เฉพาะคนที่เป็นผู้ยากไร้หรือกลุ่มเปราะบาง การเพิ่มเรื่องความมั่นคงของรัฐเข้ามาเป็นเหตุในการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน ซึ่งเราก็พูดกันมาโดยตลอดว่ารัฐเนี่ยพยายามจะขยายนิยามคำว่าความมั่นคง เช่นความมั่นคงของตัวรัฐบาลเอ่อก็เอามาใช้เป็นเงื่อนไขในการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนทั้งที่เดิมเนี่ยมันไม่เคยมีเรื่องนี้อยู่
พรรคการเมืองทำการตามวรรคหนึ่ง ให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น
ให้ยุบพรรคผู้ถูกร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง
องค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง สิบ ปีที่ผ่านมานี่เราผ่านการยุบพรรคและการตัดสิทธิ์นายกรัฐมนตรีมาโดยตลอดนะครับแล้วมันก็ทำให้ประชาชนเกิดคำถามมากขึ้นทุกทีว่าเฮ้ย ประชาชนเวลาจะไปเลือกนายกนี่มันต้องใช้ไม่น้อยกว่าสิบล้านแต่ตอนนี้กลายเป็นคนเก้าคนมีอำนาจในการกำหนดเสียงของคนหลักสิบล้านอยู่นะครับไอ้ความไม่สมดุลทางอำนาจแบบนี้มันก็ทำให้เห็นว่าอำนาจของประชาชนมันอ่อนแอรวมถึงเรื่องสุดท้ายซึ่งสำคัญกันมากนะครับก็คือเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ชาติที่มันกลายเป็นว่าต่อให้ประชาชนเลือกตั้งไปอยากจะมีนโยบายนู่นนั่นนี่เนี่ยแต่สุดท้ายมันต้องมานั่งภาพและเทียบดูว่ามันตรงไปกับแผนยุทธศาสตร์ชาติที่คสช.หรือคณะรัฐประหารที่นำโดยพลเอกประยุทธ์ร่างไว้หรือเปล่าซึ่งถ้าไม่ตรงก็อาจจะทำไม่ได้หรือมีปัญหาอีกในชีวิตของผมเพิ่งเคยเห็นนะครับก็คือการพูดถึงเรื่องความเป็นอิสระของศาล จริงๆรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยวางหลักเรื่อง อำนาจตุลาการต้องเป็นอิสระนะครับแต่ว่าโอเคมันก็มีทั้งเรื่องผู้พิพากษาที่ฆ่าตัวตายเพราะเรื่องความไม่ไม่เป็นอิสระคือสิ่งเหล่านี้มันก็ถูกหยิบยกมาคุยแล้วผมว่าโจทย์ในปัจจุบันก็มีคำถามมากขึ้นว่าเอ๊ะสถาบันตุลาการของเรายัง เชื่อถือได้และเป็นอิสระและยึดโยงกับประชาชนอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราจะฟื้นฟูหลักนิติรัฐยังไงให้การบังคับใช้กฎหมายมันมีความชัดเจนมันเป็นธรรมไม่ใช่กฎหมู่ตามอำเภอใจ เราจะทำยังไงให้ประชาธิปไตยมันมั่นคงและยั่งยืนและทันสมัยด้วยมั่นคงและยั่งยืนในที่นี้เนี่ยมันก็ต้องพูดถึงว่ารัฐธรรมนูญจะจำกัดอำนาจที่พยายามจะบั่นทอนประชาธิปไตยยังไงเช่นบทบาทของกองทัพเช่นบทบาทของฝ่ายตุลาการองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญสิ่งเหล่านี้มันถ้าเรามองความขัดแย้งในรอบสองทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ากองทัพและองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญล้วนเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เสถียรภาพของประชาธิปไตยมันอ่อนแอมันมันไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วเราจะรัฐธรรมนูญใหม่จะจัดการกับความสัมพันธ์ของกลุ่มเหล่านี้ยังไงส่วนเรื่องความทันสมัยเนี่ยผมคิดว่าหลังปีหกสามเราพูดเรื่องนี้กันเยอะขึ้นจริงๆก็ก็มีรากฐานมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญสี่สิบก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับซึ่งวันนี้คนก็เรียกร้องกันเยอะว่าแทนที่เราจะใช้ ระบบราชการส่วนภูมิภาคในการแก้ปัญหาของท้องถิ่นเนี่ยทำไมถึงไม่กระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเนี่ยมีอิสระทั้งในทางอำนาจทั้งในการบริหารการเงินรวมถึงบริหารคนของตัวเองว่าเอ้ยจะแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการในพื้นที่เนี่ยเพื่อหาคนที่มาตอบโจทย์พื้นที่ได้จริงๆเนี่ยมันจะทำยังไงก็เป็นเรื่องของว่าจะทำยังไงให้ประชาธิปไตยมันทันสมัย